ทีมชาติกัมพูชาตกเป็นประเด็นเรื่องโอนสัญชาตินักกีฬาอีกแล้ว เมื่อล่าสุด ทัพลูกยางหนุ่ม จัดตัวท็อปจากคิวบามา 3 คนแต่สุดท้าย ฝ่ายจัดการแข่งขันไม่อนุญาตให้ลงแข่งขันในเอเชียนเกม 2022 ก่อนหน้านี้สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลกัมพูชาได้โอนสัญชาตินักกีฬาจากประเทศคิวบามาร่วมทัพเพื่อลุยเอเชียนเกมในครั้งนี้ถึง 3 รายได้แก่เลสเตอร์ อามันโด ซานเชส คาเบรามือเซต วัย 35 ปี ราเซียล เอเรราหัวเสา วัย 25 ปี และเฮนรี เพลาโยเบอร์นอน บอลเรล วัย 22 ปี เพื่อลุ้นผลงานแจ่มบนแดนมังกร แต่สุดท้ายการโอนสัญชาติครั้งนี้ถือว่าเปล่าประโยชน์ เนื่องจากทั้ง 3 คนไม่สามารถลงสนามได้ เนื่องจากผิดกฎของสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียหรือ OCA ที่ผู้เล่นโอนสัญชาติ ต้องอาศัยอยู่ในดินแดนของประเทศดังกล่าวอย่างน้อย3 ปีส่งผลให้กัมพูชาต้องใช้ผู้เล่นท้องถิ่นทั้งหมด ซึ่งแน่นอนว่าทำให้แพ้รวด 2 นัดในกลุ่ม C คือแพ้อินเดีย 0-3 เซต 14 25 13 25 19 25 และแพ้เกาหลีใต้ 0-3 เซต 23 25 13 25 15 25 ตกรอบแบ่งกลุ่มและจบอันดับสุดท้ายในเอเชียนเกมครั้งนี้ไป ทั้งนี้ในซีเกม 2023 เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาที่กัมพูชา เป็นเจ้าภาพทางกัมพูชาเองได้มีการโอนสัญชาตินักกีฬาจำนวนมากจากทั่วโลกจนทำเหรียญรางวัลได้ในหลายชนิดกีฬา แต่ในเอเชียนเกมที่เป็นรายการระดับทวีปไม่ได้ใช้เงื่อนไขเดียวกับซีเกม ที่เป็นทัวร์นาเมนต์ระดับภูมิภาคทำให้การโอนสัญชาติง่ายๆทำไม่ได้และอาจเป็นความผิดพลาดของทางกัมพูชาเองที่ไม่แม่นกฎในเรื่องนี้